ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ Animal Ark เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าสำหรับสวนสัตว์ Animal Ark นะครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้า Animal Ark แล้วนะคะ อยู่ตรงที่จอดรถค่ะ Parking Lot เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่าในนี้มีสัตว์อะไรบ้าง ได้ข่าวว่าที่เนี่ยเขาจะมีสัตว์ที่เหมือนกับว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ เขาเอามาดูแลในสวนสัตว์แห่งนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเหมือนบ้านเราต้องจ่ายเงินค่าเข้าเข้าไปนะคะ ตรงเคาน์เตอร์นี้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ Welcome Hello. For good. How are you? Yeah. Okay. Thank you. โอเคนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะได้ เอ่อ แมป ได้แผนที่สำหรับเดินทางไปตามจุดต่างๆของสวนสัตว์นะคะ แล้วก็ด้านในแห่งนี้ก็จะมีของที่ระลึกขายให้กับเรานะคะ จะมีหมวกเสื้อผ้าแล้วก็ตุ๊กตาน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยวลองดู อืม น่ารักไหมคะเอ่อสำหรับเด็กๆก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆให้ดูด้วยค่ะ Rabbit
โอเค ตอนนี้เราก็
ตอนนี้เราก็จะเดินไปตามจุดต่างๆนะครับ
Tiger นะคะ เสือ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ ลองดูตรงจุดนี้ก็จะเป็นนกนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันตื่นหรือยังโอเค รถข้างหลังนี้นะคะ เขาจะมีบริการให้สำหรับคนที่ขาไม่ค่อยดี สำหรับคนอายุมากนะคะ เขาก็จะให้ขับรถคันนี้ทัวร์รอบๆสวนสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสัตว์ชนิดอื่นกันต่อนะคะ
ตัวนี้เรียกว่า Red Pig นะครับ
เป็นเอ่ออันนี้จะเป็นสิงโตภูเขานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายให้เราฟังนะครับ
That's uh, well now the other bear was playing with the water, so she's sniffing, <laughs> you know, his scent on the box. He's the one making noise in the back now.
จะเป็นเสือชีต้านะคะที่วิ่งได้เร็วมากค่ะ เจ็ดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง
แล้วก็มีสัตว์อีกหลายชนิดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะนอนหลับอยู่นะฮะ เราเลยเก็บบรรยากาศมาให้ดูเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนต้องกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆวิวและทุกๆ Subscribe ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ ขอให้มีความสุขสดชื่นในทุกๆวันครับ ขอบคุณครับ